ต้องออกมาเที่ยวแล้วนะทุกคนปีนี้รู้สึกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้เร็วกว่าทุกๆปีมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคุณเชอรี่จะทำอะไรให้เรากินกันนะครับ วันนี้
ถ้าใครอยากมีอุปกรณ์อะไรแนะนำกันนะขับสำหรับขับขี่ช่วงหน้าฝนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ บ้านสายลมนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันก่อนนะจอ
นี่จอดรถหน้าบ้านได้เลยครับ ทุกคน ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ซับไพวันนะครับ เราแวะมาซื้อเสบียงนะ แล้วก็ซื้อข้าวของต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพักผ่อนนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ มีเวลาเราก็ออกมาขี่รถ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นช่วงต้นหน้าฝนแล้ว เออปีนี้หน้าฝนมาไวนะทุกคน มาขี่รถเล่นเร็วๆเถอะ เนี่ยคือผมขึ้นมาถึงแถวๆนี้แล้วอากาศดีมาก อืม ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราซื้อเสบียงแล้วเดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนกันด้วยนะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ วันนี้คุณเชอรี่จะทำอะไร ตอนนี้เรามาถึงบริเวณใกล้แยกบ้านแยงแล้วนะครับ ทุกคน รถค่อนข้างพอสมควรเลยนะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์ครับ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันเนาะ เรามาเนี่ยสัปดาห์หน้ามันจะเป็นวันหยุดสี่วันรวดนะ เรามาเที่ยวก่อนครับ เพราะว่าไม่อยากมาวันหยุดสี่วัน คนคงจะเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าก็กลายเป็นว่าวันนี้ วันนี้ก็เจอรถเยอะพอสมควรอยู่นะ คนก็ไปเขาค้อกันเยอะครับ นี่คุณเชอรี่ชอบกล้องใหม่ตัวนี้มากๆเลยนะทุกคน <laughs> กล้องสามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนช่องเราครับ ให้มีแบบทรัพยากรซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆนะ <laughs> แล้วพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เออ เมื่อวานเนี้ย YouTube มันส่งเนื้อนะมาด้วยนะว่าแบบเป็นวันเกิดช่องครบรอบสามปีครับ ช่องซิ่งกับชายครับ เออ <laughs> อยู่กันมาสามปีแล้วรู้สึกเร็วมากเลยทุกคน อ่า เรามาถึงแยกบ้านแยงแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปที่อำเภอนครไทยนะ อืม ไปกันครับ ไปกันต่อเลย อากาศดีๆ อากาศดีๆรอเราอยู่ครับ อากาศดีๆรอเราอยู่บนเขา ครับ แต่พอดีไปเที่ยวที่ภูหินร่องกล้าข้างบนครับ ไปพักผ่อนครับ
อ๋ออยู่พิษณุโลกนี่เอง มาพักผ่อนเฉยๆ
ตอนนี้เรากำลังจะมาถึงด่านทางเข้าอุทยานแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้โอ้โหขับมานะ เส้นที่เข้ามาทางนครไทยอ่ะ มาถึงอุทยานอ่ะ ต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มมากเลยทุกคน อากาศโคตรดี แล้วเมื่อกี้ก็เห็นบนยอดเขาภูหินภูหินร่องกล้าแล้วนะ มีเมฆปกคลุมนะครับ ข้างบนภูทับเบิกเนี่ยน่าจะสวยมากแล้วนะ ต้องออกมาเที่ยวแล้วนะทุกคน ปีนี้รู้สึกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้เร็วกว่าทุกๆปีมากๆเลยนะ นะทุกคนลองดูบนยอดเขานั้นดิ เห็นไหมเมฆปกคลุมแล้วนะ เออ นั่นนะบนยอดเขาภูหินร่องกล้าภูทับเบิกแล้วนะ เออ ปีนี้นี่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้ค่อนข้างเร็วนะครับเพื่อนๆ ออกมาเที่ยวกันได้แล้ว อุ้ยเนี่ยเมฆบนทิวเขาสวยมากเลย ขับมาใกล้ๆแล้วก็รู้สึกชุ่มชื่นแล้วครับทุกคน ฤดูกาลนี้เราก็จะเริ่มเห็นบรรดาพวกรถออฟโรดนะ เขาออกมาลุยกัน <laughs> บ้านเรานี่ คนนี้ชอบขี่ท่องเที่ยวแบบเชิงผจญภัยนี่ทั้งสี่ล้อสองล้อเลยนะ เออ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลแล้วอุ้ยเมฆสวยมากทุกคน อืม เมฆบนปกคลุมบนเขาหมดเลยอ่ะ นี่ขนาดตอนเที่ยงนะ ไปจอดตรงนู้นเลยไหม เนาะ เต็ง ไปจอดตรงนี้เลยนะ อ๋อ มันเอียงใช่ไหมโอเค โอเค ตอนนี้เรามาถึง ด่านเก็บเงินแล้วนะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ เออ เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายตังค์ก่อน
อ่าใช่บอกขึ้นภูทับเบิกแล้วขากลับ
เริ่มไม่ต้องเสียเงิน ใช่ แกบอกให้เก็บตั๋วไว้ดีๆ <laughs> ไปกันเลย ขึ้นภูหินร่องกล้ากันนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นยาว สิบกิโลนะ แต่ว่าไม่ชันนะครับ เอ่อ ผมชอบมีคนมาถามเนาะตั้งแต่ตอนปีใหม่ช่วงดอกพญาเสือโคร่งแล้วว่ารถยนต์ขึ้นได้ไหม ขึ้นง่ายนะครับ ทางนี้ขึ้นง่ายนะ ถ้าใครมาจากจังหวัดเลยอุตรดิตถ์อ่ะ เราจะมาขึ้นทางนครไทยเนี่ยผมบอกเลยนะขึ้นง่าย <laughs> แล้วมันจะมี มันจะมีจุดชมวิวของตรงนี้มันจะชื่อร่องกล้าฮันแนวนะ เออ จะเป็นแบบจุดดูพระอาทิตย์ตกด้วยแหละ เขาจะอยู่ฝั่งนี้แหละ ถ้าใครที่แบบมาขึ้นแล้วมาลงฝั่งนี้ได้ก็ดีนะ เพราะว่าจุดชมวิวตรงนี้สวย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะ ปกติผมกับคุณเชอรี่ผ่านกันประจำแหละ แต่ก็แวะบ้างไม่แวะบ้าง ช่วงหลังๆไม่ได้แวะ เพราะว่าเรามาบ่อย <laughs> อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ย เป็นที่ที่ผมกับคุณเชอรี่ชอบมากเลยนะ เพราะว่าอย่างแรกคือใกล้บ้าน เออ แล้วอย่างที่สองอ่ะ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วเราแบบอยากได้ที่พักที่เงียบสงบอ่ะ เราก็จะชอบมาที่นี่แหละครับ เออ เพราะว่าถ้าขึ้นไปบนภูทับเบิกอ่ะ มันก็บางทีมันวุ่นวายเนาะเอาพูดตรงๆ อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ รีทรงรีสอร์ทบนภูทับเบิกมันเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวแบบ ถูกวันอย่างเงี้ยโอ้โหคนข้างบนนั้นเยอะมากเลยนะทุกคนแล้วก็การขี่รถข้างบนน่ะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นทางแบบขึ้นลงเขาอะไรอย่างเงี้ยแคบๆถนนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะเข้าออกรีสอร์ทกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะต้อง ใช้ความระมัดระวังเยอะไง พอเราไปเจอในสภาพที่แบบคนเยอะๆรถเยอะๆทางชันๆแคบๆอะไรอย่างเงี้ย มักบ่อยๆอ่ะตอนหลังผมกับคุณเชอรี่อ่ะก็เลยแทบจะไม่ค่อยได้ขึ้นไปบนภูทับเบิกกันเลยนะ เราอาจจะขึ้นไปขี่รถ แค่จุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ยไปถ่ายรูปไปเอาบรรยากาศแต่เราก็ไม่ค่อยได้พักบนภูทับเบิกเท่าไหร่ก็ลงมากันอยู่ดี นั่นแหละก็แชร์ประสบการณ์กันนะแต่ตรงเนี้ยภูหินร่องกล้าเนี่ยเงียบสงบแล้วก็สบายมากๆเลยครับ เคยมาเที่ยวมากางเต็นท์กันหลายทีแล้วตั้งแต่ ตอนที่ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube กันเลยทุกคน <laughs> เป็นอีกที่ที่ดีมากๆครับ รู้สึกว่าคุณเชอรี่จะชอบกล้องตัวนี้มากเลยนะเนี่ย <laughs> เล่นกล้องอยู่เลยนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางมันไม่ชันนะทุกคนทางมันไม่ได้ชันมากครับ ถนนก็จะเป็นเส้นเล็กๆเลนสวนนะ แต่ช่วงนี้ก็มันเข้าฤดูฝนแล้วเนาะมันก็อาจจะมี ฝนตกลงมาบ้างนะก็ใช้ความระมัดระวังครับ ไอ้ขาขึ้นน่ะอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ขาลงนี่แหละต้องระวังกันเพราะว่า ความชื้นในอุทยานมันสูงเนาะมันก็อาจจะมีคราบตะไคร่น้ำที่บริเวณขอบถนนอะไรเงี้ยเออก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ สี่ล้ออาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่สองล้ออย่างเราๆนี่แหละต้องระวังหน่อย เนี่ยขึ้นง่ายขึ้นง่าย ไม่ชันไม่ชัน โอ้ย <laughs> ทับกิ่งไม้ โอ้ยเย็นอ่ะขึ้นมาแล้วเย็นเลยทุกคน หูอื้อด้วยต้องกลืนน้ำลาย <laughs> ตรงนี้ก็ใช้เกียร์ต่ำหน่อย จะขี่ขึ้นนี่คุณเชอรี่นี่ลุ้นตามแล้วนะเนี่ย <laughs> อ๋อขับรถยนต์เหรอครับ มันก็จะมีเนี่ยคดเคี้ยวเป็นแค่บางช่วงครับ <laughs> เออใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้ามามอเตอร์ไซค์ก็จะกรีดกราดกันนิดนึง <laughs> เวลาโค้งก็จะเก่งๆกันหน่อย <laughs> ตอนนี้แบบว่าซ้อนจนชินแล้วใช่ไหมครับ ต้อง เออต้องบอกดีด้วยเนี่ยนะครับว่าเขาขับดี ไม่ไม่ได้แรงไม่ได้แรงครับทางมันชันทางมันชันก็ต้องลากหน่อย เนี่ยมันเป็นทางขึ้นอย่างเดียวสิบกิโลเลยนะแต่ก็ไม่ได้ขับยากครับ มันยากอยู่ไม่กี่จุดแค่นั้นแหละ สดชื่นมากเลยทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาสูงแล้วนะครับเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้เมฆมากเลยอ่ะ เหมือนแบบละอองเมฆอยู่บนหัว ละอองเมฆหรือละอองฝนไม่รู้นะ <laughs> เย็นๆน่ะยิ่งขึ้นสูงมายิ่งเย็นครับ โอ้เย็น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  ถ้าเมื่อก่อนนะผมกับคุณเชอรี่ออกมาตอนเช้าๆเนาะเรามาถึงภูหินร่องกล้าเราก็จะขึ้นภูลมโลต่อตลอดเลยนะ แต่วันนี้ออกสายนิดนึงครับอยากจะชิลบ้างอะไรบ้างเนาะวันหยุดอันนี้คือทริปที่แบบอยากจะมาพักผ่อนนะไม่อยากจะแบบว่าหวือหวามาก ไม่อยากรีบเที่ยวอะไรมาก พาทุกคนมาพักผ่อนขี่รถเล่นด้วยกันเออเขามีการถางหญ้าข้างทางเนาะ มุมมองมันเลยเปิดได้โล่งขึ้น เป็นอุทยานที่มีคนดูแลจริงๆอ่ะถึงจุดชมวิวแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว ล่องกล้าฮันแนว ต้องกลืนน้ำลาย ถึงแล้วครับล่องกล้าฮันแนวอืม อู้ยสวยเหมือนเดิม
ปีนี้ผมว่าหลายคนที่ อยากวางแผนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะ เห็นเขาบอกว่าหน้าฝนจะค่อนข้างยาวนานนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์กันฝนต่างๆ ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะ เผื่อจะหาอุปกรณ์ต่างๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่าหน้าฝนเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆทริปนี้ผมมีนะ แต่ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่านะ มีถุงเท้ากันน้ำของ Dutch Shell มานะครับ กะว่าจะมารีวิวรีวิวให้ทุกคนดูกันเนาะเออถ้าใครอยากมีอุปกรณ์อะไรแนะนำกันนะครับสำหรับขับขี่ช่วงหน้าฝนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ตอนนี้อากาศดีมาก อากาศดีมากครับ ปีนี้หน้าฝนจะมาเร็วแล้วก็ค่อนข้างยาวนานนะ เห็นพยากรณ์อากาศเขาว่านะ ใครอยากมาขี่รถเที่ยวอ่ะผมว่าปีนี้จะเป็นปีที่ขี่ได้เร็วนะ ขี่เที่ยวได้เร็วมากเลย แต่ว่าเตรียมอุปกรณ์กันดีๆนะ เป็นปีที่น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้ยาวๆเลย
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วครับทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มลงมาแล้วครับปล่อยๆนะ อย่างว่าแหละเราอยู่ที่สูงเนาะ แล้วก็เย็นเลยครับทุกคนโอ้ยเย็นเย็นวันนี้เรามาถึงตัวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อที่พักเราก่อนนะ เข้าที่พักกันก่อนครับอึ๊บ
And it feels so
แล้วเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนนะครับทุกคน แล้วก็จะพักผ่อนจัดข้าวจัดของอะไรกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณเชอรี่จะจัดเมนูมาให้เราทานกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคุณเชอรี่จะทำอะไรให้เรากินกันนะครับ วันนี้อ่ะ <laughs> อ่านี่ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ จุดนี้เป็นจุดที่หลาย ๆ คนชอบนะ ร้านกาแฟที่นี่เขาก็มีเสน่ห์ครับ เอาละถึงแล้ว
นี่นะครับ บ้านสายลมนะครับ ทุกคน บ้านสายลมนะ <laughs> กลับหัวกลับหางเมื่อกี้ บ้านสายลมนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันก่อนนะ จองมาล่วงหน้าครับ ก็ทักไปที่ไอ้โทรไปที่เบอร์ของอุทยานได้เลยนะ ที่นี่เป็นอุทยานที่เขาเปิดเกือบตลอดปีนะ ก็จะมีบริการท่องเที่ยวตลอดอยู่แล้วครับ
It's you and me on this beautiful day. And it's my way, hands in love to the tide. I guess our hearts cannot lie.
อู้
And it feels so right.
โอ้โหมีตะไคร่จับที่พื้นถนนเลยเว้ย ต้องระวังต้องระวัง
Follow your heart.
คือความชื้นสูงมากครับ <laughs> เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานครับเขาบอกว่าข้างบนภูทับเบิกฝนตกทุกวันเลยนะทุกคน เออขึ้นมาก็ระวังระวังกันหน่อยนะ แต่เขาบอกว่าถนนภูทับเบิกทำใหม่เสร็จแล้วนะ ไอ้ตรงโค้งที่อันตรายอ่ะเขาขยายถนนครับ เออแต่ก็อย่างว่าเนาะภูทับเบิกมันก็ชันแหละ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวขึ้นมากันดีๆนะครับ บ้านสายลม ไปเลย อืม ใช่ อืม ใช่ ที่นี่อุทยานเนี่ย มีร้านขายอาหารเยอะนะ แล้วก็ไม่ค่อยแพงด้วย ราคาทั่วๆไป แต่ถ้าใครสั่งหมูกระทะก็แพงอยู่ <laughs> อันนี้ไงเจอแล้วสายลม รู้แล้วรู้แล้วเจอแล้วเจอแล้วถึงว่าเราแล้วสายลม อืม ใช่ นี่จอดรถหน้าบ้านได้เลยครับทุกคน ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว
As long as you're in my arms,
ไม่รู้เลยนะเนี่ย คุณเชอรี่จะทำอะไรให้กินเนี่ย
No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
คุณเชอรี่แย่เลย โดนตัวต่อกัดมันเป็นคล้ายๆตัวต่อตัวเล็กอะครับ ใช่อยู่ใต้โต๊ะตัวนี้เลย อืม ต่างคนต่างอยู่เนาะ <laughs> โถต้องเอาปืนยิงแก๊สมาเผาเลย
ไม้กวาดมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ โห ตัวเบลเลอร์เลยโอ้ยเป็นรังมีไข่ด้วย